ใจเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง สู้ทะลวง อวิชชาเลื่อนฐานชีวิต จิตวิญญาณก้าวหน้า ในมรรคาพุทธธรรมตื่นจากงมงาย
ส่วนดีระดับสิบเอ็ดคือความจริงเป็นดีทางธรรม เป็นความพ้นทุกข์ เป็นดีระดับสิบเอ็ดคือจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าดีทางโลกจะเกิดมากน้อยแค่ไหน เมื่อเราได้มุ่งหมายให้เกิดดีระดับสิบเราต้องมุ่งหมายให้เกิดระดับสิบก่อนนะ ให้เกิดดีทางโลกสูงที่สุดก่อนและพยายามทำเต็มที่ที่สุดด้วย นะเราตั้งใจที่ทำเต็มที่ด้วยมุ่งหมายจะให้เกิดและพยายามทำเต็มที่ด้วยตั้งใจที่จะทำเต็มที่พยายามทำเต็มที่ แล้วเราไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่ามันจะเกิดมากน้อยแค่ไหนนั่นแหละ คือดีระดับสิบเอ็ด เป็นดีที่ดีที่สุดเหนือสิบ ก็คือสิบเอ็ด เป็นดีที่ดีที่สุดเป็นสุขที่สุขที่สุด นี่แหละทำให้ถูกต้อง นะ ต่อให้เราทำจริงๆมันได้เป็นไงได้หนึ่ง แต่เราสามารถเอาสิบเอ็ดได้ไหม ได้ ทำจริงๆได้สองได้สามได้ดีระดับสองระดับสามแต่เราก็เอาสิบเอ็ดได้ตลอด อย่าลืมดีสิบเอ็ด เนี่ยคือดีที่ ดีที่สุดดีที่สุขที่สุดดีที่พ้นทุกข์ที่สุดนะดีที่ดีที่สุดสุขที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุดประเสริฐที่สุดต่อให้ เราทำดีทางโลกได้ศูนย์ติดลบอีกต่างหากลบหนึ่งลบสองเราเอาดีสิบเอ็ดได้ไหมได้เห็นไหมเราสามารถเอาดีที่ดีที่สุดได้ตลอดเอาสุขที่สุขที่สุดได้ตลอดนี่คือคนมีปัญญา คนมีปัญญาต้องเอาความสุขได้ตลอดกาลนะมันต้องฉลาดคนมีปัญญาต้องเอาสุขได้ตลอดกาลโอเคนะ นะนั่นแหละ <coughs> นะคนมีปัญญาเอา ดีที่ดีที่สุดได้ตลอดกาลเอาสุขที่สุขได้ตลอดกาลไม่ว่าการงานจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ จะได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรรวมทั้งแม้แต่ติดลบด้วยเราก็ยังสามารถได้ดีสิบเอ็ดได้
ดีสิบเอ็ดคือไม่ทุกข์เลย
อืมดีสิบเอ็ดคือไร้ทุกข์ไร้ทุกข์ใจ นะไร้ทุกข์ใจ นะมีความสุขสบายใจไร้กังวลตลอดกาลคือดีสิบเอ็ด นะดีที่ดีที่สุด ดีที่สุขที่สุด นะต้องทำอะไรก็ตามต้องได้ดีที่ดีที่สุด ได้ สุขที่สุขที่สุดคือดีสิบหรือสิบเอ็ด อ่าดีสิบเอ็ด <laughs> ต้องนี่เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง จริงๆหนึ่งร้อยหกสิบห้าข้อนี่คือศีลคืออริยศีล อริยสมาธิอริยปัญญา ที่ผ่าพ้นทุกข์ เป็นศีลสมาธิปัญญาที่เป็นอริยะ ทั้งหนึ่งร้อยหกสิบห้าข้อนี่คืออริยสัจสี่ทั้งหมดแหละ นะเป็นศีลสมาธิปัญญาที่เป็นอริยสัจสี่ทั้งหมดเลยหนึ่งร้อยหกสิบห้าข้อ นะอ่าก็ภาคเพียรทำกันดูศึกษากันดู อย่าลืม อย่าลืมดีที่สิบเอ็ด เป็นดีที่ดีที่สุดดีที่สุขที่สุดดีที่ประเสริฐที่สุด มีคุณค่าที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่น นะ อ้าวนะ ข้อที่แปดสิบ <coughs> ข้อที่แปดสิบ นะเริ่ม เมื่อได้มุ่งหมายให้เกิดดีและพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วแต่ดีนั้นไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จดังใจหมาย กิเลสมักจะหลอกบอกว่า ถ้าไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จจะเสียหาย จะไม่สบายใจนะ เป็นความลวงนะจะเสียหายจะไม่สบายใจเป็นความลวงมันลวงให้ทุกข์เห็นไหมลวงให้ไม่สบายใจละลวงให้ทุกข์ละนี่คือความลวงไม่สบายใจเมื่อไหร่เป็นความลวงเมื่อนั้นลวงให้เราทุกข์ลวงให้เราไม่สบายใจ ให้ใช้ปัญญาหักลำกิเลส บอกกับกิเลสว่า ถ้าได้มากกว่านี้ถ้าสมบูรณ์หรือสำเร็จกว่านี้จะเสียหาย เพราะในขณะนั้นยังไม่ใช่เวลาที่จะได้มากกว่านี้ ยังไม่ใช่เวลาที่จะสมบูรณ์หรือสำเร็จกว่านี้ ในครั้งนั้นไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จจะดีที่สุดยุติธรรมที่สุด ตามกุศลอกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง นะนี่คือสัจจะอย่างนี้แหละ ต้องบอกไว้เลยถ้ามันบอกเสียหายเสียหายเมื่อเราทำดีเต็มที่แล้วปรารถนาให้เกิดดีเต็มที่แล้วทำดีเต็มที่แล้ว แล้วมันก็ไม่สำเร็จไม่สมบูรณ์ดังใจหมายกิเลสมันก็บอกเฮ้ยจะเสียหายมากจะเสียหายมาก นะจะเสียหายมากจะไม่สบายใจมากจะแย่มากแง่นั้นเชิงนี้ เราก็ต้องรีบบอกกิเลสเลยเฮ้ยนั่นมันความลวงลวงให้ทุกข์ ลวงให้ไม่สบายใจ บอกจะเสียหายแล้วเราก็ไม่สบายใจนั่นแหละมันลวงให้ทุกข์ลวงให้ไม่สบายใจ เราก็ต้องบอกกับกิเลสว่า เฮ้ยเราทำดีเต็มที่แล้วนั่นแหละมันดีที่สุดแล้วถ้ามันได้มากกว่านั้นมันจะเสียหายเพราะมันไม่ยุติธรรม แต่มากกว่านั้นมันจะไม่ยุติธรรมมันจะขี้โกงมันจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นเพราะกุศลอกุศลของเราตอนนั้นนะ ของเราและคนที่เกี่ยวข้องตอนนั้นมันได้เท่านั้นจะมากกว่านั้นไม่ได้มากกว่านั้นเสียหายเลยไม่เชื่อลองทำดูก็ได้ ขนาดอยากได้มันยังเสียหายเลยใช่ไหม เสียอะไร เสียความสุขไปแล้วใช่ไหม เสียความสุขเสียความดีไปแล้วใช่ไหม ได้ความทุกข์แล้วใช่ไหมทุกข์คือชั่วใช่ไหมได้ทุกข์ได้ชั่วไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมมันได้ทุกข์ได้ชั่วไปเรียบร้อยแล้วโอ้ยตายสวยชิบหายเลย แต่ทุกข์ได้ชั่วแล้วเสียความดีไปเรียบร้อยเสียความสุขเสียความดีไปเรียบร้อยแล้วขนาดอยากได้เท่านั้นเองยิ่งไปลงมือทำเป็นไงยิ่งเสียเข้าไปใหญ่เลยเพราะมันเป็นไปไม่ได้ มันก็จะยิ่งเสียหายเข้าไปหนักเลยเสียสุขภาพเสียเวลาเสียแรงงานแถมไปทะเลาะเบาะแว้งคนนู้นคนนี้อีกหรือไปดึงคนนู้นคนนี้ทุกข์เกินไปอีกมันก็ไม่เข้าท่า นะมันหนักเกินไป มันแย่เกินไป มันจะเสียหายทั้งนั้นนะ ต่อให้ทำสำเร็จออกมาบางทีมีวิบากร้ายซ้อนไม่ใช่บางทีแหละมันเป็นสัจจะ ถ้าสำเร็จจะมีวิบากร้ายซ้อนไปหมดเลยโอ้โหจะดึงเรื่องร้ายๆมาใส่เลย ยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยนั่นอย่างพวทเรานี่นะ ถ้าสมมติว่า ก่อนหน้านี้นะ นะกระทรวงสาธารณสุขยอมรับ เท่ากับตอนนี้เป็นต้นนะตายอย่างเดียว ยังไม่ใช่เวลา ยังไม่ใช่เวลา นะก่อนหน้านี้ถ้าเขายอมรับขนาดนี้นะเราตายเลยนะ ยอมรับจนเป็นเนี่ยเป็นหลักสูตรยอมรับเป็น ยอมรับเป็นเนี่ย มาตรฐานบริการสาธารณสุขเนี่ยเราตายแล้วนะก่อนหน้านี้เพราะองค์ประกอบของเรายังไม่พร้อม และ ตอนนี้ยอมรับเท่าที่ยอมรับนี้ก็ดีแล้ว ตามองค์ประกอบที่เรามีตอนนี้ถ้ามากกว่านี้เราตายเหมือนกันนะ มากกว่านี้ตาย หมายความว่าณวินาทีนี้นะในข้างหน้าถ้าองค์ประกอบเราดีกว่านี้ใช่ไหมยอมรับมากกว่านี้ดีไหมก็ดีเขาจะเป็นไปเองของเขายอมรับมากกว่านี้ก็จะดีในข้างหน้าที่องค์ประกอบของเราพร้อมกว่านี้ เขาจะยอมรับตามองค์ประกอบที่พร้อมของเราเพราะอาจารย์ตั้งจิตไว้อย่างนั้นเหมือนกัน ตั้งจิตไว้อย่างนั้นแล้วก็สังเกตความจริงอันนั้นว่าเออเรามีบารมีมากเท่าไหร่ก็ให้ยอมรับเท่านั้นอย่าไปมากกว่านั้นมันจะเสียหาย อาจารย์ตั้งจิตเอาไว้ตั้งศีลอันหนึ่งแล้วก็ตั้งจิตเอาไว้อันหนึ่งว่าขอให้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้น พอดีที่จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อตนเองผู้อื่นตามกำลังของเราตามบารมีของเรา ขอให้สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเรา นะ ให้พอดี ที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองและผู้อื่น ตามบารมีของเราอาจารย์ก็ตั้งจิตอย่างนี้นะ และอาจารย์ก็พยายามสังเกตอันนี้ พยายามทำศีลอันนี้พยายามสังเกตอันนี้ ถ้าอะไรที่มันดีก็จริงนะแต่มันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินเนี่ยอันนั้นอาจารย์รู้แล้วยังไม่ใช่บารมีของเราตอนนั้น ยังไม่ใช่ถ้าได้จะเสียหาย ถ้าได้จะเสียหายเราก็ต้องรีบหยุดโอ้โหถ้ามีอาการอย่างนั้นอาจารย์จะอ่านอาการตรงนี้แหละ อ่านอาการตรงนี้ อ่านอาการในจิตเลยมันจะออกอาการเขาจะออกอาการในจิตของอาจารย์เลยออกอาการให้เลยนี่เป็นญาณพิเศษของอาจารย์พี่น้องก็ไปใช้ได้ อ่านอาการได้เหมือนกันเอาไปใช้ได้ ถ้าเรามีความดีปฏิบัติศีลไปเรื่อยๆเขาจะเขาจะบอกเรานะ เขาจะบอกเรา แล้วเราก็จะอ่านอาการออกแล้วเราก็จะไม่ ไม่ถลำเข้าไปในจุดที่จะเสียหาย แม้จะดีก็ตามแต่มันจะมีความเสียที่มากกว่าดีเราจะไม่ถลำเข้าไปเขาจะบอกเราเลยโอ้โหปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินนี่ นี่คืออาการทั้งหมดแหละ เขาบอกเราเรารีบถอยเลยถ้าเจอนั่นก็ถอยถอยถอยยังไม่ใช่เวลาถ้าได้จะเสียถ้าได้จะเสีย รีบถอยเลย นะแต่คนทั้งโลกในจำนวนมากเลยเขาไม่บอกเชื่อไหมโอ้อยากได้อะไรเขาให้ให้ให้แล้วเป็นไงโอ้ทุกข์แทบตายเลย บางคนไปเป็นผู้อำนวยการไม่กี่ปีเป็นมะเร็งกินเลยนะเครียดตายเลยก็มีบางคนก็ไปเป็นหัวหน้าเขาบางคนก็ ไม่ต้องอะไรมากอ่ะเนี่ย ทำกับทักษิณเนี่ยได้เป็นผู้นำประเทศ ได้เป็นนายกได้เป็นประธานาธิบดีโดยที่บารมีตัวเองยังไม่ถึงอ่ะ ความดีที่จะคุ้มครองตัวเองการลดกิเลส ยังยังไม่ได้ความดียังไม่ได้เป็นไง พอมันไม่มีอะไรขวางไว้เป็นไงพอไปได้เป็นไงสวยชิบหายเลยใช่ไหมน่ะ ได้ไปทำชั่วชิบหายเลยซวยเลยอ่ะ ก็ซวยอย่างนั้นน่ะ เห็นไหมล่ะไม่ไม่มีอะไร เตือน เขาไม่เห็นจริงๆมีสิ่งที่เตือนนะแต่เขาไม่เห็นแต่ เขาจะไม่เห็นเพราะเขาไม่ได้ตั้งศีล แล้วเขาก็บุมบามบุมบามเข้าไปแล้วจะเอามากกว่านั้นมากกว่านั้นมากกว่านั้นเป็นไงถึงที่สุดเราไปได้ไหมไปไม่ได้ แล้วทำชั่วไปทำชั่วไปชั่วเล่นงานเลยเห็นไหมล่ะมันเป็นอย่างนั้นนะ คนในโลกก็เหมือนกันบางทีอ่ะ ไปไปเปิดสาขานู้นสาขานี้เปิดอะไรก็ไม่รู้แหละเปิดไปเรื่อยเปิดไปเรื่อยเกินกำลังมีไหม แย่เลยใช่ไหม ไม่อ่านอาการเนี้ยเขาอ่านไม่เป็นเพราะเขาไม่มีศีลมันมืดไปหมดเลยนะจริงๆมาตาลีเตือนอยู่นะแต่ว่าเขาไม่มีญาณอ่าน ทุกคนนะมาตาลีเตือนทั้งนั้นแหละ มาตาลีเตือนทั้งนั้นแหละว่าให้ทำอะไรแค่ไหนแต่ไม่มีญาณอ่านใครจะมีญาณอ่านกว่ากันเท่านั้นแหละ มาตาลีเขาเตือนเขามีน้ำใจเตือนทั้งนั้นแหละ เตือนทั้งนั้นแหละมีน้ำใจ แต่ว่าจะมีญาณอ่านไหมล่ะ ขณะเขาเตือนนะไม่ต้องอะไรมากทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยคน เป็นแสนไปไล่นะเขาเตือนไหม เตือนแล้วฟังไหมล่ะ ไม่ฟัง เห็นไหมล่ะ ไม่มีญาณอ่านว่านั่นมันมัน ยิ่งลักษณ์ทักษิณแล้วนอมินีเขาได้เห็นไหมมันปิดกั้นเกินแล้วองค์ประกอบในประเทศไทยเดียดโอ้โหถ้าเขาจะทำชั่วอย่างนั้นต่อมันมีสภาพปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินแล้วใช่ไหม แต่เขาฟังไหมเขาไม่ฟังเขาไม่มีญาณที่จะอ่าน ทำนะมีไหมคนต่อต้านคนบอกไม่น่าทำไม่น่าทำมีไหม มีแต่เขาฟังไหมเขาไม่ฟัง เขาไม่ฟังเขาอ่านไม่ออก เตือนจริงๆนะเขาเตือนทุกคนนั่นแหละแต่ใครจะมีญาณอ่านหรือไม่มีญาณอ่าน ใครจะหน้ามืดไม่หน้ามืด คนหน้ามืดก็ลุยไปต่อลุยไปต่อลุยไปต่อก็เตือนทั้งนั้นแหละ นะ คนจะไปฆ่าข่มขืนคนไปข่มขืนฆ่า มันโอ้โห มันมี พลังต่อต้านไหม มีใช่ไหมคนเขาต่อต้านนะ คนที่เขาจะถูกข่มขืนน่ะใช่ไหมเขาก็ต่อต้านเขาต่อสู้อะไรโอ้โหนะใช่ไหม เตือนน่ะใช่ไหมมันพลังที่บอกไม่ใช่นะไม่ใช่สิ่งที่ดีนะไม่ควรทำนะใช่ไหมมันมีพลังต่อต้านอยู่ใช่ไหม แต่เขาฟังไหม เขาไม่ฟัง ทำไมจะไม่มีต่อต้าน นะ คนจะไปฆ่าสัตว์จะไปกินสัตว์เนี่ย จะไปฆ่าสัตว์เนี่ยมันมีพลังต้านไหม สัตว์เขาต้านไหมต้านมันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินแตกร้าวกับสัตว์ใช่ไหมมันโอ้โหสัตว์มันออกอาการโอ้ยไม่ได้มันทุกข์นี่ มันเป็นสภาพแตกร้าวนะ จิตวิญญาณที่มันแตกร้าว ก็จะเห็นโอ้จิตวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน ใช่ไหม จิตวิญญาณที่ทุกข์ทรมานเนี่ยไปทำกับเขาแล้วเขาทุกข์ทรมานเนี่ย มันมีไหมล่ะ นั่นน่ะปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินมีไหมเราก็ลำบากเขาก็ลำบากเกินน่ะมีไหมทั้งเราทั้งเขาน่ะมันลำบากเกินน่ะ ทรมานเกินน่ะมีไหม เขาทรมานเกินมีไหมบางทีเราไม่ทรมานอาจทำร้ายเขาอ่ะแต่เขาทรมานน่ะเห็นไหม นั่นแหละ สภาพเขาทรมานเกินน่ะ สัตว์ก็ทรมานเกินน่ะเขาเสียหายไหมเสียหายเสียชีวิตน่ะ เสียความผาสุกเสียชีวิตน่ะเขาทรมานเกินเขาเสียหายเกินน่ะไม่สะดุ้งเลยไง คนอื่นก็เสียหายเกินน่ะสัตว์ก็เสียหายเกิน สัตว์เขาทรมานเกินเขาเสียหายเกินน่ะ เขาบอกอยู่แล้วมันมีอาการบอกอยู่ ทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวไหมแตกร้าวแล้วเขาแค้นเลยใครทำลายแล้วเขาโอ้โห เขาไม่เป็นมิตรกับเราเลยใช่ไหมไม่เป็นมิตรเลยนะแตกร้าวเลยโอ้โห นั่นอย่างนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นนะเห็นเห็นอยู่งั้นน่ะแต่ไม่มีญาณอ่านใช่ไหม ไม่มีญาณอ่าน ไม่มีญาณอ่าน อย่างเงี้ยเป็นต้นเขาก็ลุยต่อลุยต่อแล้วเป็นไง ทำไปต่อแล้วทำได้ด้วยก็เป็นวิบากร้ายหนักเข้าไปอีก หรือความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันมีความกังวลหวั่นไหวเตือนไหม เราอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเรื่องไหนก็ตามเรื่องชั่วก็ตามเรื่องดีก็ตามมันมีอาการกังวลหวั่นไหวเตือนไหม เตือนนั่นแหละนั่นสภาพ ที่อยู่ในตัวเองหรือสภาพในคนอื่นเตือนได้ทั้งสองสภาพนะสภาพที่อยู่ในตัวเองเป็นไงที่ไงมันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกิน ลำบากเกินทรมานเกินใช่ไหมมันมีความทรมานอยู่ยึดมั่นถือมั่นนะ เสียหายไหมเสียเสียความผาสุกใช่ไหมเสียความดีเขาเตือนไหมเตือน อยากแบบยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเขาเตือนอยู่นะไม่ใช่ไม่เตือนนะเขาส่งสัญญาณมาเตือนอยู่โอ้ยส่ง อี เอ็ม เอส มาด้วย ไม่ใช่ธรรมดานะเขาส่ง อี เอ็ม เอส แบบพิเศษด้วยนะแบบถึงทันทีเลยนะ แต่นี่เขา ส่งมาถึงบ้านแล้วไม่รับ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  ไม่เซ็นรับไม่เซ็นรับ ปะโถเอ้ยไม่เซ็นรับไม่เซ็นรับอยู่เขาส่งถึงบ้านแล้วก็ทิ้งไว้ในบ้านแล้วก็ไปเลยบอกไม่เซ็นรับไม่เซ็นรับ เอาไปกบไปตรงไหนก็ไม่รู้เสร็จแล้วเป็นไงเตือนมากเข้ามากเข้าก็ โอ้โห นะเขาก็โยนระเบิดใส่เลยนะ ก็เขาบอกนี่ระเบิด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 เวลานี่ระเบิดเวลา ก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเลยทีนี้นะก็ส่งมาต้องรู้กี่ฉบับแล้วไอ้กังวลใจน่ะใช่ไหม ส่งไปมากเข้ามากเข้าเป็นไง หนักเลยทีนี้ป่วยเลย ทรมานเลยโสหน้าหน้า ไม่เซ็นรับเขาก็ให้แล้วไม่เซ็นรับแต่แต่จริงๆนะต้องรับไหม รับไม่เซ็นรับเขาก็ส่งให้แล้วหมดหน้าที่แล้วเขาไปแล้วคุณก็แบกกันสิแต่คุณไม่เซ็นรับเองนี่หว่า แต่ต้องรับรับแบบไม่เซ็นนะ รับแบบไม่เซ็นนะกบว่าฉันฉันฉันไม่เซ็นฉันไม่เซ็นแต่รับรับรับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงพอเข้าใจไหม มันต้องรับมาก็มาถึงแล้วนะออกอาการแล้วอ่ะ แต่คุณไม่ยอมเซ็นเองคุณไม่ยอมเปิดตามาเซ็นเองเนี่ยบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา แต่ก็ทรมานอย่างนั้นน่ะ แต่ถ้ามารู้ซะโอ้ไอ้ยา นี่เขาส่งจดหมายมาแล้ว ส่ง อี เอ็ม เอส มาแล้ว น่าน่ะเคอรี่มาเรียบร้อยเคอรี่แบบด่วน พิเศษถึงทันทีเข้าถึงที่ประทับแล้ว เขาส่งมาหมดแล้วแต่คุณไม่อ่านเอง เข้าใจไหม คุณไม่อ่านอาการเองเขาส่งมาถึงที่แล้วก็หาว่าเขาไม่ส่งเห็นไหมล่ะในเทวทูตสูตรน่ะ เวลาตกนรกไปเป็นไงเทวทูตบอก อ้าว แล้วไม่รู้เหรอไม่รู้ ตอบเทวทูตสอบสวนทำไมมานรกเนี่ยจับมานรกเนี่ยเธอไม่รู้ไงเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เนี่ย ส่งเทวทูตไปเตือนอยู่น่ะไม่รู้ไม่รู้เออไม่รู้ก็ต้องรับโทษเทวทูตบอกงั้น ก็ส่งไปถึงที่แล้ว ไม่รับรู้เอง ส่งคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายคนทุกข์คนทรมานส่งลีลานั้นลีลานี้ไปให้ทั้งคนอื่นทั้งตัวเองไม่รับรู้ไง ไม่รับรู้โอ้ไม่รับรู้ก็เป็นความผิดของเธอแล้วล่ะไม่ใช่ความผิดของใครแล้วล่ะว่างั้น เทวทูตก็บอกนั่นเป็นความผิดของเธอไม่ใช่ความผิดของใครเพราะทุกคนทำหน้าที่หมดแล้วเทวทูตก็ทำหน้าที่หมดแล้วเธอไม่รับรู้เอง เธอไม่รับรู้เอง ทั้งที่มันไม่สบายใจอยู่งั้นนะก็ แม่ก็ส่งไปถึงแล้วว่าไม่สบายใจทำต่อทำไมคิดอย่างนั้นนะ คิดพูดทำอย่างนั้นนะมันผิดแล้วมันไม่สบายใจแล้วใช่ไหมมันกลัวกังวลหวั่นไหวแล้วใช่ไหม ยึดมั่นถือมั่นน่ะ กลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปเป็นเทวทูตไหมเป็นแล้ว ส่งถึงที่แล้วใช่ไหม ถึงแล้ว ถึงแล้วทำไมไม่ ไม่เอาประโยชน์ทำไมไม่เลิกทำ เตือนแล้วใช่ไหมเตือนแล้วใช่ไหม เราเลิกไหมน่ะ ไม่เลิกไม่เลิกแล้วเป็นไง ไม่เลิกก็ทุกข์ต่อ ก็เพิ่มทุกข์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ส่งไปเรื่อยแล้วก็มีหน้าที่ส่ง คนไม่เลิกเขาก็ส่งคนไม่เลิกเขาก็ส่งคนไม่เลิกเขาก็ส่งส่งไปมากๆมากๆไปไงกากเลือดเลยทีนี้ เออกากเลือดเลย นะใช่ไหมทุกข์ทรมานนะ ก็อย่างนั้นนะ คนเราเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้จักอ่านวิบากกรรม นี่แหละผลของวิบากกรรมที่เราไม่อ่าน ไม่อ่านจดหมายเตือนจากเทวทูต ไม่เรียนวิชาอ่านจดหมายเตือนจากเทวทูต นะ จดหมายเตือนจากมาตาลี จดหมายเตือนจากเทวทูตไม่ยอมอ่าน คุณไม่อ่านแล้วก็ เตือนแล้วเขาก็ ไม่ฟังก็ถล่มเท่านั้นเองนะสะสมสะสมสะสมไปถล่มเลยทีนี้ จริงๆก็เตือนทุกคนนั่นแหละ แต่คนไม่มีญาณในการอ่าน ก็เตือนทุกคนใครจะมีญาณยอดเยี่ยมกว่ากันเท่านั้นเอง ใครจะมีญาณยอดเยี่ยมกว่ากันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นต้องอ่านสภาพปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินในตัวเองและผู้อื่นบางทีก็ตัวเราเองนี่เลยบางทีในคนอื่นนะ คนอื่นยังอ้าวสัตว์งี้ เขาทรมานเกินแล้วนะก็บอกโอ้ทรมานอย่าฆ่าเราเลยอย่าฆ่าเราเลยใช่ไหม ก็เตือนแล้วก็ยังฆ่าเขาอยู่งั้นนะ ยังฆ่าเขาอยู่งั้นนะยังกินเขาอยู่งั้นนะ ยังฆ่าเขาอยู่ยังกินเขาอยู่ เนี่ยไม่ได้ฆ่าเองก็จะเต้าตามอ่ะแต่เขา ตาเหลือกมาแล้ว ใช่ไหม ตาเหลือกมาแล้ว เงี้ย สภาพร่างกายดีๆเขากรอบหมดแล้ว ใช่ไหม ไหม้หมดแล้ว ไหม้หมดแล้วกรอบหมดแล้ว แปรสภาพหมดแล้ว นะเรากิน นั่นนั่นน่ะมีสภาพ เดือดร้อนทุกข์ทรมานอยู่ในนั้นหรือเปล่า มี ลีลาอย่างนั้นมีสภาพเดือดร้อนทุกข์ทรมานใช่ไหม ในนั้นมีสภาพไม่ได้เต็มใจให้ใครกินใช่ไหม เดือดร้อนทุกข์ทรมานไม่ได้เต็มใจให้ใครกินในนั้นมีสภาพที่คนโอ้โหชีวิตที่ต้องพลัดพรากจากชีวิตตัวเองพลัดพรากจาก ชีวิตที่เขารักเขาห่วงใยไหมมีไหม มี มีสภาพทุกข์ทรมานไหมมี เขาเตือนแล้ว แต่คุณไม่ฟัง นั่นแหละคุณกำลังทำให้เกิดสภาพกิลมัฏฐะอสปายะสภาพวิวาทะ สภาพบาปสภาพทุกข์ มันทำให้เกิดสภาพทุกข์แล้ว มันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินแล้วในตัวเองในผู้อื่น มันเกิดแล้วแต่ไม่ฟังไม่มีญาณที่จะอ่านไม่ฟัง นั่นแหละเป็นวิบากร้ายทั้งหมดเลย ไม่ฟังก็สั่งสมเป็นวิบากร้ายเป็นวิบากร้าย แล้วเราก็ยังดันเข้าไปอีกดันเข้าไปอีกดันเข้าไปอีกเป็นไงฝ่าเข้าไปในดงวิบากร้ายเป็นไง ก็นรกเท่านั้นเองก็ทุกข์ทรมานเท่านั้นเอง ยังฝ่าเข้าไปในดงนั้นอยู่อีกฝ่าเข้าไปอีกฝ่าเข้าไปอีกมันก็ดงความทุกข์ความทรมานเตือนแล้วไม่ฟังอย่าเข้ามาเขต สถานการณ์ฉุกเฉิน อย่าเข้ามา เขาก็ใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักเท่านั้นเองนะเตือนแล้วเป็นไง เขาก็เริ่มต้นจากฉีดน้ำแล้วทีนี้นะ พอฉีดน้ำใส่ก็แล้วยังไม่นั่นอีกเป็นไงแก๊สน้ำตา นะยังไม่หยุดอยู่อีกเป็นไงกระสุนปลอม ยังไม่หยุดอยู่อีกเป็นไงกระสุนจริง ยังบุกเขาเข้าไปอีกเขาก็ต้องป้องกันตัวเองกับกระสุนจริงเท่านั้นแหละนะ เท่านั้นแหละนะ ก็เป็นลำดับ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 ไงบอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามายังเข้ามาอย่างนั้นก็โดนเท่านั้นเอง จริงๆเขาบอกเตือนตลอดนั่นแหละแต่คนไม่อ่านทำไมคนเขาไม่อ่านไอ้ เขตนรกนี่นะ อย่าเข้ามาเขตนรกอย่าเข้ามาเขตนรก เขตนรกอย่าเข้ามาเขตนรกอย่าเข้ามาเขาก็ เขตของเขาก็มีตั้งแต่เบาไปหาหนักกูก็เดินเข้าไปเรื่อยเดินเข้าไปเรื่อยเดินเข้าไปเรื่อยอย่าเข้ามาเขตนรกอย่าเข้ามาเขตนรกเข้าไปอยู่งั้นนะ แล้วมันจะเป็นยังไงเขาก็จำนนนะนะโอ้ยต้องแสดง ก็จำนนเขาก็ต้องบอกไปเป็นลำดับลำดับระยะระยะจากเบาไปหาหนัก นี่มันนรกเบาอย่าเข้ามานรกเบา เราก็เข้าไปเรื่อยเข้าไปได้อีกไปก็อย่าเข้ามานรกกลางอย่าเข้ามานรกหนักก็ก็ต้องออกฤทธิ์แล้วเอา อยากรู้ว่านรกมีจริงก็มา แล้วเขาก็ออกไปดูคุณไม่อ่านเองไฟไหม้หัวตายก็จะวิ่งออกมาได้คลานออกมาทีนี้นะว่า มันทำนรกมากถูกมัดอยู่ในนรก ต้องชดใช้อยู่นั้นโอ้ยก็จะคลานออกมาทีนี้โซน่าหน้า เตือนแล้วไม่ฟัง โซน่าหน้าเตือนแล้วไม่ฟัง เราจะรู้นรกมีจริง นี่คือสัจจะอย่างนี้อ่านดีๆวันนี้โอ้โห ฟังวันนี้เข้าใจชัดขึ้นบ้างไหมเนี่ย โอ้จัดว่าชัดขึ้นนะนี่นะชัดขึ้นนะเนี่ย เออนะอะไรที่มันเป็น นี่แหละ เป็นความเดือดร้อนต่อตนเองต่อผู้อื่นเนี่ยเขาแสดงอาการบอกอยู่แล้วนะอย่าเข้าไป นะอะไรที่ปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินต่อตนเองต่อผู้อื่นนะอย่าเข้าไป ต่อตนเองต่อคนอื่นต่อสัตว์อื่นนะมันออกอาการในตัวเราออกอาการในคนอื่นออกอาการในสัตว์อื่นนะอย่าเข้าไปแดนนั้นมันแดนนรก อย่าเข้าไปมันแดนนรก ออกมาออกมามาอยู่แดนพุทธะ แดนสวรรค์นิพพาน แดนสุขสงบเย็น นะแดนเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นโอ้ยเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลเป็นประโยชน์ที่สุดมาอยู่แดนนี้อย่าไปแดนอื่น เนี่ยเอาให้ชัดๆนะเข้ามาอยู่แดนนี้ให้ชัดๆนะ อ้าวข้อที่แปดสิบเอ็ดสักหน่อยนึงแถมนะ เริ่ม เนื้อความเก่งคือวิบากร้าย อ้าวลองขยายไปสิขยายไปสามประเด็น เก่งแค่ไหนว่าแน่ก็แพ้วิบากร้ายร้ายแค่ไหนว่าแน่ก็แพ้วิบากดี วิบากดีที่แน่แท้ที่ดีที่สุดคือใจไร้ทุกข์ใจดีงามนะเพราะต้องใจไร้ทุกข์ใจดีงามนะเป็นวิบากดีที่แน่แท้ ที่ดีที่สุดนะเป็นวิบากดีที่แน่แท้ที่ดีที่สุดต่อทุกชีวิตที่จะดูสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป เก่งแค่ไหนวันแน่แน่แน่เป็นไงโหยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เก่งวันแน่แน่แน่เดินเข้าไปในแดนนรกเป็นไง รับรอง นะแพ้วิบากร้ายเปื่อยเปื่อยนรกเผาเปื่อยหมดเปื่อยหมดไม่ร้อนลนไปหมด นั่นแหละอย่าเดินเข้าไปในแดนนรก เก่งแค่ไหนวันแน่ก็แพ้วิบากร้าย วิบากร้ายแดนนรกก็ซัดเลย ร้ายแค่ไหนวันแน่เป็นไงแพ้วิบากดี เออทำวิบากดีมากๆมากๆก็ดันนรกออกไปได้โอ้ดีจังเลย เออวิบากดีที่แน่แท้ที่สุดคือ ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม นะวิบากดีที่แน่แท้ที่ดีที่สุด คือใจไร้ทุกข์ใจดีงามทำก็ไปเถอะใจไร้ทุกข์ใจดีงามใจ ไม่ยึดมั่นถือมั่นปรารถนาให้เกิดดีไม่มีความยึดมั่นถือมั่นโอ้ทำเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไปดีอย่างเดียวแน่แท้ที่สุดเลย นะ